วันนี้จะพาคุณผู้ชมมางมหอยขมกันที่จังหวัดหนองคายค่ะ มาเจอกับพี่สัญญาโยทวงศ์เกษตรกรต้นแบบที่ศูนย์เรียนรู้บ้านสีกายเหนือ ตำบลสีกายเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ที่เลี้ยงหอยขมลูกผสมสองสายพันธุ์นำมาเลี้ยงรวมกันในร่องสวนมะพร้าว ซึ่งปกติหอยขมจะออกลูกเป็นตัว หอยขมหนึ่งตัวจะออกลูกได้ครั้งละ สามสิบถึงหกสิบ ตัว ค่าเฉลี่ยครั้งละ ห้าสิบ ตัว และจะออกลูกทุกๆ สองถึงสาม สัปดาห์ มีอายุยืนยาวกว่า สิบ ปีเลยล่ะค่ะ หากอยู่ในธรรมชาติที่เหมาะสมและไม่มีสารพิษ ซึ่งเมื่อมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยจำนวนมาก ก็จะมีลูกหอยเกิดขึ้นทุกวัน หอยที่พี่สัญญาเลี้ยงขายนั้น เป็นหอยที่ผ่านการผสมสายพันธุ์แล้ว จะตัวใหญ่เนื้อนุ่มและอร่อย เลี้ยงแบบอินทรีย์ ซึ่งการเลี้ยงหอยขมนั้นเลี้ยงง่ายมาก ปกติจะให้เพียงอาหารเสริมที่เป็นรำข้าว ข้าวเหนียว และมูลสัตว์ที่หมักแล้ว โดยวางไว้เป็นจุดๆเพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเท่านั้น ที่สำคัญอย่าให้มีสารพิษอย่างเด็ดขาด เพราะหอยขมจะดูดกินอาหารบนดิน หากมีสารพิษหอยจะตาย หรือทำให้คนที่รับประทานหอยได้รับสารพิษไปด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของตลาดไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะมีเกษตรกรและพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อถึงที่ค่ะ
คือบักหอยนี่ของเฮานี่คล้ายๆว่าจากการศึกษาด้วยตัวเองเนาะก็บ่มีวิชาการหยังเฮาก็บอกว่าหอยเฮานี่มันผ่านการผสมจากหอยหนองที่มันหน่วยใหญ่แต่ว่าเนื้อมันหยาบ
ครับ ครับ
กับหอยเปลือกแดงมันยาว
ครับ
แล้วเวลาเฮามาเลี้ยงปั๊บนี่ออกลูกออกผสมมานี่
ครับ
มันจะพลอยครับ
ครับ
เนื้อจะหลายจะพลอยเปลือกจะบ่หนามันก็เลยแล้วก็ของเฮานี่เป็นอินทรีย์พร้อม
ครับ ครับ
ก็เป็นอินทรีย์พร้อม
ตลาดมาจากไสแหน่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เฮาเฮาบ่ได้ไปวางขายตลาด
ครับ
แต่ขายอยู่สวนนี่ก็คิดว่าก็ได้ขายดีอยู่แต่ว่าเฮายังขยายอยู่แต่ว่าเรื่องตลาดนี่ผมว่าบ่มีปัญหา
ครับ
พอว่าหนึ่งร้านตำส้มจังซี่หรือเฮาคือบักหอยนะครับมันหลายๆนะเฮาเฮาต้มต้มแล้วเฮาจิ้มหัวจิ้มหัวแพ็คใส่ถุงครับ
ครับ ครับ
ส่งขายได้ทั่ว
ครับ
นะครับมีให้เขาว่าเท่านั้นแหละ
ครับ
นะครับเพราะว่าบักหอยนี่เป็นอาหารคือหอยขมเนี่ย
ครับ
อาหารของมันมันได้หลายเด้
ครับ
กินกับตำบักหุ่งอ่อมแกงขั่วผัดทอดอิหยังไม่เบิดอาหารเมนูบักหอยนี่ครับถ้าบักหอยขายตลาดทั่วไปนะครับตามตามปกติอยู่น้ำบ้านเนี่ยเขาเจ้าเก็บนะจากหนองจากหยังมาขายคือโลนึงประมาณยี่สิบบาท
ไปนะครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเฮาถ้าเฮาขายเนี่ยเฮาต้องขายประมาณจากอ่าสามสิบห้าหรือสี่สิบบาทนะครับ
ครับ
ราคาหอยขมค่อนข้างคงที่ตลอดทั้งปีนะคะ ที่สำคัญอยู่ที่จะมีหอยเพียงพอส่งให้ได้เป็นประจำหรือไม่เท่านั้น หากทำได้ก็สามารถกำหนดราคาที่สูงขึ้นกว่าราคาปกติทั่วไปได้ นอกจากนี้ทุกส่วนของหอยสามารถสร้างประโยชน์ได้ทั้งหมด มีทั้งบดเปลือกเป็นแคลเซียม เป็นส่วนผสมของปุ๋ยอินทรีย์ หรือเปลือกหอยที่มีขนาดพอเหมาะสวยงาม ก็จะนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกก็จะสามารถสร้างมูลค่าได้เพิ่มมากขึ้น